คุณพ่อเนี่ยเดินไม่ได้ จะมีความยากลำบากในการพาไปอาบน้ำพาขึ้นรถยนต์เนาะทีนี้เราก็เลยให้ทีมช่างเนี่ยช่วยกันออกแบบอุปกรณ์ที่ช่วยในการพาขึ้นรถยนต์ สวัสดีค่ะ ชื่อกมลวรรณศรีทองพิมพ์นะคะ อดีตเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ตอนแรกเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอเนาะทีนี้ก็เราไปทั้งรักษาแบบใช้กินยากายภาพฝังเข็มจัดกระดูก ทีนี้ไม่อยากผ่าตัด เราก็เลยไปเจอเครื่องมือตัวหนึ่ง ต่างประเทศเขาจะเรียก Hang Up เนาะ เป็นเครื่องยืดหลัง ตอนนั้นเราก็มีโอกาสได้ผลิตตัวนี้เป็นตัวแรก ตอนนั้นเราทำไปประมาณ ห้า ปี ก็จะมีคนมาให้เราผลิตเครื่องฝึกยืนหรือว่าพวก tilt table ตอนแรกมันจะเป็นมือหมุนก่อนอะไรเงี้ย ทีนี้ตอนหลังๆเราก็พัฒนามาเป็นพวกไฟฟ้า แล้วก็มียืนได้นั่งได้อะไรเงี้ย ทีนี้ก็จะมีพวกรถหัดเดิน ทีนี้มาเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีโอกาสทำพวกรถพาผู้ป่วยรับจากเตียงไปอาบน้ำเนาะ แล้วก็เอาไปคร่อมชักโครกได้อะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอมาเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณพ่อเนี่ยเดินไม่ได้ พอเดินไม่ได้เนี่ยก็จะมีความยากลำบากในการพาขึ้นรถยนต์เนาะ ทีนี้เราก็เลยให้ทีมช่างเนี่ยช่วยกันออกแบบอุปกรณ์ที่ช่วยในการพาขึ้นรถยนต์ เพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มทำที่หมุนปรับระดับขึ้นลงได้ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ปรับสลัก ซึ่งเวลาคนไข้นั่งแล้วไม่สามารถปรับได้เพราะฉะนั้นตอนนี้พอเราใช้เฟืองเกลียวเข้าไป มันทำให้หมุนได้ง่ายไม่หนักมือเนาะ เราก็เลยทำได้หลายๆอย่าง เช่นรถที่พาไปอาบน้ำได้ ไปรับจากเตียง ไปคร่อมชักโครกได้ เพราะว่ารับจากเตียงมาบางทีเตียงสูง เราอาจหมุนให้มันเตี้ยลงได้ ไปคร่อมชักโครกเนาะ แล้วก็พาไปขึ้นรถยนต์ รถยนต์บางคันก็สูง บางคันก็เตี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับขึ้นปรับลงได้ พอทำทำไปเนี่ย ก็จะมีคนที่เขาจะต้องไปฝึกยืน ไปฝึกกายภาพเนี่ยซึ่งเวลาจะย้ายไปโรงพยาบาลเพื่อจะทำกายภาพเนี่ยมีความยากลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำที่บ้านได้เนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็ได้ทำเป็นประจำ เราก็เลยเอาชุดหัดเดินของที่เราเคยทำเนี่ยมาใส่ในตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอเนกประสงค์มากๆเลย ในรุ่นใหม่ Easy Move สองเนี่ย ก็จะมีเป็นเตียงฝึกยืน Tilt Table เนี่ยเราก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยบางคนเขาก็จะอยากให้ทำแบบยืนได้แล้วก็นั่งได้ในตัว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็ทั้งมือหมุนเลย แล้วก็จะมีตัวที่ว่าออกกำลังกายแบบปั่นแขนปั่นขา ซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยจะไปติดอยู่ที่เตียงฝึกยืนเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการแบบแขนขาอ่อนแรงอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าได้ฝึกการปั่นแขนปั่นขาเนี่ยก็จะช่วยให้เขามีแบบการฟื้นฟูที่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เราพัฒนาไม่ยั้งเนาะรถเข็นตัวหนึ่งเนี่ยเราอยากทำให้มันอเนกประสงค์ที่สุดอะไรเงี้ยทั้งแบบใช้ไปช่วยในเรื่องกิจวัตรประจำวันได้เพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดจากการเคลื่อนย้ายเนาะสังคมในตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุโรคต่างๆเนี่ยทำให้มีคนไข้ติดเตียงจำนวนมากขึ้นหรือทั้งอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้จะต้องมีการฟื้นฟูมีการทำกายภาพบำบัดเพราะฉะนั้นเนี่ยตามโรงพยาบาลหรือสถานบำบัดต่างๆตอนนี้ผมไม่สามารถทำได้ทันกับคนไข้ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นถ้ามีเครื่องพวกนี้อยู่ในบ้านเลยก็จะช่วยให้เขาทั้งทำกิจวัตรประจำวันทั้งกายภาพได้เลยวันหนึ่งอาจจะทำสองรอบสามรอบก็ได้ซึ่งก็จะทำให้คนป่วยเนี่ยอาจจะกลับมาใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุดอะไรเงี้ย